สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับ สำหรับฮานอยปกตินี้ก็จะมีทุกๆวันนะครับเป็นเลขจากประเทศเวียดนามนะ เลขจากประเทศเวียดนามนะครับช่อง vip tammada ก็จะ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิง ทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับ ทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ สำหรับใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดสติ๊กเกอร์ส่งไปให้อาจารย์ก็ได้นะครับเป็นกำลังใจนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ วันนี้มีอะไรบ้างมาชมกันได้เลยนะครับ วันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับฮานอยปกตินะ ฮานอยปกติ 4 5 6 นะครับเน้นที่ 5 กับ 6 วันธงที่ 6 นะ 6996 6006 6116 6226 5995 5005 5115 5225 4994 4004 4114 4224 ส่วนชุดวิน 901 2456 ตามนี้นะครับ <coughs> มาชมได้เลยนะครับ เด่น 4 5 6 นะครับปกติก็เน้นที่ 6 นะ แต่บังเอิญ ตัวเน้นมันไม่ค่อยจะมา มันจะมาแต่ตัวรองนะครับเพราะฉะนั้นเอาตัวรองไปเล่นนะครับเอาตัวรองไปนะ ส่วน6เนี่ยพิจารณาดูนะ ใครชอบสุดๆค่อยเอาไปนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วน5 4 กับ 5เอาตัวนี้นะครับมันชอบมาดีนักตัวรองก็จัดไปเลยนะครับจัดตามที่มันอยากให้เราจัดนะครับ ส่วน6นี่พิจารณาดูนะครับ ตามนี้นะครับส่วนวิน วินก็โอเคอยู่นะ ประมาณนี้นะครับวิ่งลู่น4 กับ 5 นะครับส่วน 6 เป็นตัว เน้นแต่มัน มายากอ่ะก็ ตัดมันไปก็แล้วกันนะครับประมาณนี้หรือถ้าใครคิดว่าโอ้6เด่นสุดนะรอบนี้มั่นใจ6มาก็จัด6กับ5ไปก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ฮานอยปกตินะครับ มาทุกวันทุกวันนะครับออกทุกวันทุกวัน 6:30 นนะครับ ช่อง vip tammada ก็มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับรื่นรมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ